สวัสดีธรรมชาติท้องไร่ท้องนานะคะ วันนี้ก็จะมีภาพนกสวยๆนะคะ มาฝากกันจ้ะ เขาก็มาเป็นประจำนะคะ ยามเช้านะคะเขาก็ออกมาหาอาหารกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นนกปากห่างนะคะ ก็จะมาหาเก็บหอยนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ นี่นะคะภาพบรรยากาศสวยมากนะคะ ธรรมชาติบ้านนาเราจะชอบมากเลยค่ะ ชอบธรรมชาติท้องไร่ท้องนาแล้วก็นกนะคะเนาะ ชอบดูจ้ะ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตชีวาชุ่มฉ่ำขึ้นมาเนาะจ้ะ มีบรรยากาศดีๆค่ะ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ก็มีแต่ความสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ